Yeah, 내가 더 잘할게. I get it. 제발 무슨 말이라도 해봐. 나 하루 종일 아무것도 못하게 너도 한숨도 못 자고 전화해. 그냥 말해줘 다 나한테 나 yeah. Oh baby baby please hate to see you cry. Baby baby talk to me, talk to me. Can we make
สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำ lick กีตาร์ R&B นะครับจากเพลง Make Up ของ Sam Kim นะครับที่ผมได้ cover ลงไปใน YouTube แล้วนะครับผมถ้าใครยังไม่เคยฟังไปฟังได้เลยนะครับเป็นท่อนที่ทุกคนได้ยินกันตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับผมถ้าอยากรู้แล้วว่าเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันเลยนะครับเพลงนี้นะครับเล่นอยู่บนคีย์ C major นะครับและในส่วนของ lick ที่ผมเล่นเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยคอร์ด pentatonic แล้วก็ลูกสะบัดต่างๆที่ R&B ชอบใช้กันนะครับเดี๋ยวมาฟังไปทีละลูกแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นช้าๆให้ดูแล้วกัน คอร์ดแรกนะครับผมใช้ B major 9 สไลด์มาที่คอร์ด C major 9 นะครับแล้วก็มีลูกสะบัดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็หลังจากนี้เป็นคอร์ด C major 9 นะครับในฟอร์มนี้ แต่มีลูกสะบัดนี้ด้วยนะครับผมหลังจากนั้นผมใช้ A minor pentatonic นะครับผมสะบัดขึ้นไป lick ที่2นะครับผมเล่นอยู่บนคอร์ด F major 7 ท่อนแรกก็เป็นอย่างนี้ครับ นี่ก็ตาม unison ในเพลงเลยต่อไปเป็น มันคือ F major 7 แล้วก็มี G โผล่มานิดนึงครับ แล้วก็กลับมา F อิงตามเมโลดี้เพลงนะครับ ต่อไปนะครับ lick ที่3วันนี้เป็นการเล่นลูกสะบัดจากคอร์ด C major นะครับแต่มีการใช้คันโยกนิดหน่อยนะครับเพื่อสำเนียง lick ที่4นะครับ ตรงนี้นะครับเล่นอยู่บน C minor pentatonic นะครับ ต่อด้วย A flat นะครับถามว่า2คอร์ดนี้เนี่ยมาอยู่ในคีย์ C major ได้ยังไงเพราะว่าเป็น parallel กับคีย์ C major นั่นเองนะครับหลังจากนั้น จะเป็นลูกสะบัดของ A flat major นะครับ lick ที่5นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็เหมือน lick แรกเลยนะครับที่ ใช้ A minor pentatonic อยู่บนคอร์ด C นะครับ แล้วก็สะบัด แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด E minor นะครับ ต่อไป lick ที่ 6 ครับ ตรงนี้นะครับเป็นคอร์ด C sharp dim D dim แล้วก็ E dim ครับ เป็น passing chord ครับ จากคอร์ด E minor เมื่อกี้ วิ่งไปหาคอร์ด F นะครับ ผมจะใช้คอร์ดนี้มาเป็นคอร์ด passing นะครับ นี่ จริงๆ สิ่งที่ผมต้องการจริงๆ คือเสียงนี้ เพื่อวิ่งเข้าหาคอร์ด F แต่ถ้าผมเล่นแค่ single note อย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะทำให้ดูน่าเบื่อ หรือมันอาจจะไม่มีลูกเล่นอะไรมากมาย ก็เลยใส่เป็นคอร์ด dim เพื่อเพิ่มสีสันนะครับ ต่อไป lick ที่ 7 นะครับ เล่นอยู่บนคอร์ด F major 7 นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับผมก็เหมือนคอร์ดที่ผ่านมาที่เคยเล่นนะครับ แต่จะมีลูกนี้ มันก็คือการที่ผมเล่นอิงเมโลดี้นะครับ เพื่อให้มันดูเป็น unison มากขึ้นนะครับ ส่งต่อด้วย lick ที่ 8 นะครับผมคือ มันก็คือจากคอร์ด F major 7 เมื่อกี้นะครับสะบัดไปที่คอร์ด E minor ต่อด้วยคอร์ด A minor แล้วก็เป็น lick ของเปียโนนะครับผมที่ผม unison มา ต่อไป lick ที่ 9 นะครับผมเล่นอยู่บนคอร์ด D minor ส่งไปที่คอร์ด G นะครับ มีอะไรบ้างนะครับผมเป็นลูกสะบัดจากคอร์ด D minor ตรงนี้ก็คิดเป็น F ก็ได้หรือเป็น D minor 9 ก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นคอร์ด G นะครับ จบไปแล้วนะครับผมกับการแนะนำ lick ที่ผมใช้ในเพลง Make Up ของ Sam Kim นะครับที่ผมได้ cover เอาไว้คงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าอยากให้ทำอะไรอย่างนี้อีกคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
못 하고 전화해.